พาหยางหยางมาที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว ผู้ใหญ่ 150 บาท เด็ก 30 บาท แต่เด็กต่ำกว่า 135 ไม่เสียตังค์ ค่ารถ 80 บาท ได้มาแล้วนะคะ เขาคิดผู้ใหญ่ 2 คนนะคะ เพราะว่าอย่างต่ำกว่า 135 เซนก็ไม่คิด อันนี้ค่าเข้าผู้ใหญ่ 2 คนแล้วก็ค่ารถนะคะ ทั้งหมด 380 บาท นี่ตามนี้ แล้วก็รถสามารถวิ่งได้ช่วงช่องเลนสีชมพู นอกนั้นเขาก็จะมีรถรางอะไรให้นะคะเข้ามาข้างในแล้ว การแสดงของสัตว์ต่างๆนะคะ
สวัสดีก่อน
นี่เดี๋ยวเราจะนั่งรถรางนะคะ เข้าข้างใน
ครับสวัสดีครับนักท่องเที่ยวทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เขาเขียวของเรานะครับตามนโยบายครับโควิดครับรบกวนทุกท่านสวมแมสด้วยนะครับขอบคุณมากครับการนั่งรถรางของเรานะครับ ห้ามยื่นอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งออกนอกรถเพื่อความปลอดภัยของทุกท่านถ้ามีสิ่งของตกหล่นกรุณาแจ้งพนักงานขับรถทุกครั้งนะครับเพื่อความปลอดภัยของท่านครับขอบพระคุณมาก อาณาจักร
ไปโอ้ลิง ลิงป่า เขายิ่งบอกให้ระวังลิงป่า เพราะว่าหยิบของสัมภาระ
ส่วนด้านขวามือครับเป็นนกฟลามิงโก้นะครับฟลามิงโก้เป็นนกที่มีสีสวยงามมากมีสามสีนะครับได้แก่สีขาวชมพูแล้วก็สโนว์ตาสีดำนะฮะฟลามิงโก้เวลาหลับเขาจะยกขาข้างหนึ่งแล้วก็เอาหัวชนปีกนะฮะแล้วก็ปีกออกมา
เรามาดูช้างว่ายน้ำกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เข้าแถว เราจะเข้าไปดูช้างว่ายน้ำกันนะคะ我们排队。
มีอยู่2รอบนะคะวันปกติแต่ว่าเสาร์อาทิตย์ holiday ก็จะมี
กิจกรรมช้างลงเล่นน้ำนะคะเราขออนุญาตจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวโดยการแจกบัตรคิวนะคะ
เพิ่มรอบพิเศษคือตอนเที่ยงครึ่ง
และ นาทีนะคะตลอดระยะเวลา 20 นาทีนะคะ เราก็จะจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวด้วยกันเป็น 4 ชุดนะคะ โดยแบ่งเป็นชุด A B C และชุด D แต่ละนะคะนักท่องเที่ยวที่ถือบัตร QC ขอให้ถือบัตรของท่านมาตั้งแถวเรียงด้านหน้าทางเข้าค่ะ นักท่องเที่ยวที่ถือบัตร QC นะคะ ขอให้นักท่องเที่ยวถือบัตรนะคะมาตั้งแถวเรียงด้านหน้าทางเข้าที่พื้นจะมีรองบัตร QC ที่เป็นน้องเล็กน้องมีหน้ากากอนามัยไหมคะ ถ้ามีหน้ากากอนามัยใส่ให้พร้อมเลยนะคะ แต่ถ้าน้องไม่มีนะคะ เราจะให้ชมจากด้านบนนะคะ ด้านล่างเราขอ
很可爱呀。โอ้ยโดนตัดงา <laughs>
ทีนะคะช้างจะลงน้ำนาน 20 นาทีค่ะ ตลอดระยะเวลา 20 นาทีนะคะ เราจะจำกัดนักท่องเที่ยวนะคะ ในการรับชมในห้องใต้น้ำด้านล่าง 4 ชุด ชุดละ 5 นาทีนั่นเองนะคะ โดยการใช้บัตรคิวสำหรับท่านใดที่ไม่ได้รับบัตรคิวนะคะ เราจะได้ให้ท่านนะคะ ได้ชมจากมุมมองบนค่ะ กิจกรรมของเรารับชมฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย แต่ขอทุกท่านปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันไวรัสโควิด -19 โดยให้ทุกท่านสวมหน้ากากอนามัยให้พร้อมนะคะสำหรับช้างที่ลงไปในสระน้ำในรอบนี้มีชื่อว่าพายเขาเขียวอายุ 19 ปี เป็นช้างเพศผู้มีงานะคะ ก็จะมุดน้ำดำน้ำให้กับพวกท่านได้รับชมนะคะ ตลอดระยะเวลา
อือฮึ
20 นาทีนะคะ
ก็ดีเหมือนกันเนาะ คลายร้อนไปในตัวลูกเอ้ย ตาเขาแบบหน้าลงไปว่ายมาก หน้าดำน้ำอะ好紧张是吧你？哈？好紧张吗？ตื่นเต้นไหมครับ有看大哦，那哇哦，
บัตรคิวดีเรียบร้อยค่ะออกทางด้านขวามือนักท่องเที่ยวสามารถไปเยี่ยมชมให้กำลังใจช้างได้ที่หลัง
โอ้ขาว ไม่กล้าจับนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องอุ้มลูก
ซื้อของให้ ขอตังค์
แพนกวิน
เพนกวินขนาดกลางนะสำหรับทั่วโลกจะมีหมด 15 สายพันธุ์นะครับ มีความยาวของลำตัว 65 เซนติเมตรนะครับ มีน้ำหนักประมาณ 4-5 กิโลกรัมนะครับ มีจะงอยปากที่แหลมคมนะครับ ดูในการจิกกินอาหาร เขาจะกินปลาเป็นตัว เพนกวินนะไม่ต้องให้เขากินปลาทูเป็นอาหารสำหรับอาหารตามธรรมชาติคือปลากุ้งตัวอ่อนของปูนะครับ แล้วก็จะว่ายน้ำนะครับคล่องแคล่วและว่องไว แต่เขาไม่สามารถที่จะบินได้นะครับ ก็มีปีกแข็งแรงคล้ายๆที่พายเรือแต่บินไม่ได้ครับถ้าอยู่บนบกจะเชื่องช้าครับเลยมีกิจกรรมนะครับพาเหรดเพนกวินขึ้นมาเพื่อจะนำเพนกวินฮัมโบครับเดินออกกำลังกายแล้วก็ออกมารับโอโซนด้านนอกนะครับ
นะคะสัตว์ป่าที่ถูกมนุษย์คุกคามค่ะทำให้เขาเสี่ยงกับการสูญพันธุ์จากป่าเมืองไทย พบกับนกเงือกของเราวันนี้กับนกเงือกค่ะ 59 ชนิดทั่วโลก 13 ชนิดที่ค้นพบในป่าเมืองไทย วันนี้น้องสมศรีจะมาแสดงพฤติกรรมการบินโฉบจากแมลงกลางอากาศให้ทุกท่านได้ชมกันค่ะบางท่านสงสัยนกชนิดกินผลไม้หรือเปล่าจริงๆแล้วก็กินผลไม้ลูกไทรลูกหว้ามีเสียงบินไหมคะเสียงบินดังมากๆค่ะนี่แค่ตัวเดียวเท่านั้นค่ะเมื่อไปกันเป็นฝูงเสียงจะคล้ายๆกับเสียงพายุเลยทีเดียวค่ะ เราต้องเอาออกมาอีกไหมคะครูฝึก ครูฝึกบอกว่าเคยเจอแล้วเจอตัวเดียวนะคะร่อนอย่างเดียวไม่ได้ยินเสียงเลยเดี๋ยวเรามาชมเวลาเขากระพือปีกบินค่ะ
<laughs> เหมือนอยู่นะ
งอนครูฝึกนะคะ ไปขอโทษขอโพยกันก่อนนะคะ
หนึ่ง สอง สาม วู้
โอ้โหเห็นไหมคะ มีการเบรกการชะลอตัวกับชนชั้นเหมือนกันนะคะเมื่อสักครู่นี้ใช้ปลายปากเล็กๆแหลมๆเหมือนคนเราถือตะเกียบนะคะจับเหยื่อจับแมลงกลางอากาศเพศผู้เพศเมียดูยังไงให้ทุกท่านค่ะจ้องเข้าไปในตาเขาเมื่อนกบินไปใกล้ๆนะคะตัวนี้คือเพศเมียค่ะ สีในตาเป็นสีขาวหรือสีซีดค่ะแต่ถ้าเป็นเพศผู้จำเอาไว้ง่ายๆสีในตาจะเป็นสีแดงหรือแดงทับทิมค่ะ ลักษณะภายนอกอาจจะแตกต่างกันอยู่หลายจุดนะคะแต่จุดที่จำหรือสังเกตง่ายๆคือสีในตาค่ะ เพศผู้ในตาเป็นสีแดงหรือแดงทับทิม เพศเมียในตาเป็นสีขาวหรือสีซีดค่ะ เดี่ยวใจเดียวมาจับคู่แล้วตัวใดตัวหนึ่งตายจากกันไป อีกหนึ่งชีวิตที่เหลืออยู่ไม่จับคู่ใหม่ค่ะเขาจะอยู่ตัวเดียวจนตายหรือตอมใจตายนั่นเองวันนี้ครูฝึกจะนำพาน้องสมศรีไปประจำจุดเพื่อบินโชว์อาหาร
ตาต้าเปลี่ยน
รอบสุดท้ายค่ะ แบบบินไปให้ด้านบนได้หวาดเสียวกันเลยทีเดียวนะคะใกล้ๆนะคะ โอ้โหได้ยินเสียงอะไรบินตรงนี้ค่ะคุณฝึกคะ แมลงบินหนีนะเมื่อสักครู่นี้แสงแดดอาจจะแยงตานะคะ ตัวนี้โชคดีครูฝึกบอกว่าทำบุญก่อนปล่อยแมลงหนึ่งตัวค่ะเดี๋ยวเขาจะบินมาเกาะที่มือครูฝึกค่ะ ครูฝึกเป่ามนต์คาถาเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะเสกให้นกบินมาเกาะที่มือค่ะปรบมือนะส่งให้กับสมศรีค่ะ และการแสดงชุดนี้ของเราจะทำขึ้นโดยบริษัทก็เทรดฟาร์มิ่งนะคะที่สำคัญขอขอบคุณสวนสัตว์เขาเขียวค่ะที่เอื้อเฟื้อสถานที่และสัตว์ป่าน่ารักให้เราทำการแสดงท้ายรายการตรงนี้อย่าเพิ่งรีบกลับค่ะเดี๋ยวเราจะมีขบวนดาราสัตว์ป่าออกมาให้ทุกท่านได้ถ่ายภาพคู่กับเขาใกล้ชิดโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำนักแสดงค่ะด้านซ้ายมือค่ะน้องสมศรีพร้อมกับคุณวรินทร์ปรบมือให้กับคุณวรินทร์ค่ะเอาละค่ะตัวแรกของเราตัวนี้คือนกกระทู้หัวเหลืองชื่ออะไรคะ ต้องลองถามดูสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ น้องจ้าจ๋าค่ะวันนี้มาพร้อมกับคุณกิตติศักดิ์ปรบมือให้กับคุณกิตติศักดิ์นะคะด้านขวามือค่ะตัวสีแดงกินวีมาคอนะคะมาคอแดงปีกเขียวนะคะแล้วก็ blue and yellow macaw มาคอสีฟ้าหน้าอกสีเหลืองเจมบอลซิโก้พร้อมกับคุณอุษาปรบมือให้กับคุณอุษาค่ะพวกเราทั้งหมดนะคะเดี๋ยวเราจะให้จ้าจ๋าเป็นตัวแทนทีมงาน bye bye ส่งท้ายท่านผู้ชมจ้าจ๋าค่ะ bye bye ท่านผู้ชมสวยๆแล้ว bye bye ค่ะ
บ๊ายบา
bye bye ค่ะ
ย ยังอยากบ๊ายบาย
bye bye ค่ะ bye bye ค่ะพวกเราทั้งหมดขอกล่าวลาทุกท่านแต่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แอลกอฮอล์ล้างมือนะคะติดอยู่บริเวณต้นเสาต่างๆ
หืม ลิงตัวใหญ่มากเลย มีตัวหนึ่งอยู่ตรงน้ำ โอ้โหลิงใช่ไหม สวัสดี ตัวเล็ก ตัวน้อยตัวจิ๊ดเดียวเอง เหงาไหมลูก小小的 hippo 是吧？哪里呀？这里有吗？没有啊！啊，睡觉哪有？น้ำนิ่งมากอะ来，去看长颈鹿吧。哦，拜拜。过来。你看长颈鹿，长颈鹿，ทำอะไรอยู่คะมันกันใหญ่เลยจ้าเอ๋
เอ๊ะ
หยางหยาง是你的朋友啊，meerkat 啊。จ้าเอ๋
<laughs>
喜欢他是吗？
你出来
啊อ๋อเพื่อนของหยางหยาง
跟洋洋聊天，หวัดดีหวัดดีกับเพื่อนก่อน
มีแค่เพื่อนของหยางหยาง
หวัดดี สวัสดียังไง
เอาไปไหนแล้วอ่ะจ้าเอ๋
นี่ เลยหวัดดีกับเพื่อนก่อนเร็วๆเพื่อนจะไปแล้วเนี่ย
เฮ้ยสวัสดี
เฮ้ย โอ้ไม่ถึงเอา几次
อ๋อ จ๊ะเอ๋ ฮะ บายบาย
บาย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 
บายบายโอ้จุ๊บจุ๊บด้วย
อ๋อจุ๊บจุ๊บอ๋อ จุ๊บจุ๊บด้วย
บายบาย
อืมบายบายกับเพื่อนโอเคบาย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 
บายบาย ลิงนี่คือเป็นสัตว์ที่อิสระเหลือเกิน มันเป็นลิงป่า แล้วมันก็มาในสวนสัตว์ เหมือนแบบในป่าไม่มีอะไรกิน 你小心啊，猴子啊！有什么的东西啊？不要进它。你小心它可以咬你。ลิงที่นี่จะกลัวคน ถ้าลิงเขาสมุกคือโหดมาก เมียคัส นกยูงสวยจัง สิงโตขาว ยูฮู
好几只哦！
太大了。
不要抓，很多狮子，在那边。狮子，哇！
มันเหมือนมันมองเด็กๆ มันจ้องลูกฉันอย่างเดียวเลย
ฟลามิงโก้
วันไงอยากแป้งก็ได้เอาแป้ง มีสองสามสี่เอาแป้งจัง
ดึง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  ออกมาแล้วจ้า หยางหยางหลับ หลับตั้งแต่อยู่ในรถรางแล้วลมมันโกรกเย็นมาก สลบไปเรียบร้อย